ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พามา ชมบ้านลูกค้าหนึ่งท่าน คือจริงๆตะกี้ที่ขับรถเดินทางมาก็มีคำถามว่าแบบ เอ้ยทำไมต้องเป็นลูกค้าท่านนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ น้องคนนี้น้องแวว ก็คือเป็นเด็กที่เรียนจบใหม่มา แล้วก็มุ่งมั่นอยากหาธุรกิจ อยากหากิจการอะไรทำทำอยู่กับบ้านเนี่ยแหละ แล้วก็เริ่มต้นก็เริ่มจากเครื่องทอน้อยๆอะไรเงี้ย จนปัจจุบันก็เพิ่มเครื่องมาเรื่อยๆ เมื่อวานก็เพิ่งมารับเครื่องที่บริษัทไปเครื่องหนึ่ง จนเนี่ยจนตอนเนี้ยมีสิบเครื่องแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือสถานที่ก่อนดูก่อน เป็นบ้านน่าอยู่มากเลยนะร่มรื่นมากๆเลย เป็นบ้านสวนนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูสถานที่ทำงานกัน ตาม สวัสดีครับ นี่นี่นี่น้องแวว น้องแวว วันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมสถานที่ทำงานหน่อยนะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน เอ้น้องน้องแววนี่ อายุเท่าไหร่นะครับปีนี้
เออปีนี้ยี่สิบสี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเนี่ยยังเด็กอยู่ แล้วก็คิดยังไงตอนแรกถึงลงมาทำทอถุงมือ
เออตอนแรกคุณแม่สนใจค่ะแล้วเป็นช่วงที่ออกจากงานช่วงโควิดอะค่ะก็เลยมาช่วยกันทำ ก็ทีแรกก็ไม่ได้คิดว่า <laughs> จะขยายได้ขนาดนี้เหมือนกัน
เห็นเมื่อวานนี้ก็เข้าไปที่บริษัทไปรับมาอีกเครื่องหนึ่งใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วตอนนี้มีกี่เครื่องแล้วครับ
เออตอนนี้มีสิบเครื่องค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างมีการแบ่งแบบว่ายังมีการทำส่งที่บริษัทไหมอันนี้เดี๋ยวพี่ถามเป็นข้อมูลแล้วกัน
เออก็มีหนูก็จะมีส่งบริษัทด้วยค่ะแล้วก็มีออนไลน์บางส่วนแล้วก็มีลูกค้าประจำมาซื้อหน้าร้านด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ น้องเขายังส่งถุงมือกลับมาที่ชินะอยู่นะครับ มีการแบ่งสัดส่วนกันอยู่นะครับ แล้วก็ทำขายเองด้วย ก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ หวังว่าจะเติบโตไปเรื่อยๆ นี่เห็นบอกว่าเดี๋ยวสถานที่ก็จะพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกใช่ไหมครับ โอเค งั้นเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ โดยรอบนะครับ ว่าทำงานยังไง วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ น้องแววนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะครับ จะถ้ามีเคสลูกค้าน่าสนใจก็จะพามาดูสำหรับเคสนี้เป็นเคสที่น่าสนใจสำหรับเด็กรุ่นใหม่ ที่ มีไฟอ่ะมีความมุ่งมั่นมากๆเลยอะไรเงี้ยนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ